กูลมอยู่แต่ว่าถือมึงเลย
เออสนีได้ไหมเนาะ
เฮ้ยตบเป่าตัวหัวไหม
โอ้มันเหลี่ยมตา
เป่าตัวหัวมันเนี่ย
คอยปิดไฟดิเอาลงนี่นี่เหลี่ยมตาขนาดนี้เนี่ย
เล่นเสียวะ
เอาขอเสียงพี่นะ
เกาหลีเลยเหรอ
มึงกันนะ
ยังก็เหลี่ยมตาหนูปิดไฟด้วย
อ่ะขอเพลงต่อไปเลยขอเพลง
เฮ้ย ไอ้รูปให้อยู่อ่ะ
วิดีโอ
โย
เฮ้ยไม่เป็นกล้องซูมกล้องซูมแบบไหนเราอาจจะไม่เข้าใจนะบางทีเราต้องใช้วิจารณญาณในการดู
นี่มันรุ่นอะไรวะโอ้ไอโฟน5หรือเปล่าเนี่ยซูมโคตร
เฮ้ยบางทีมันไผวะ
อะไรเพนบอลก็คือ มันรู้ไง
ไอ้ตังไม่เชื่อ
มีภาพออกมาจากตรงนี้เลยเนาะ
มาหาพิธีกรก่อน
แต่นี่เล่นนี่แบบจริงๆเลยสุดๆเลยนะ
ตามคิวเพื่อนตามคิว
พิธีกรเพื่อน
คิวมันยาว ตาม
พิธีกรให้
มึงเข้าใจคิวหรือเปล่าเนี่ย แม่งมึงตามคิวดิ
เป็นบายตรงแรก ตลอดเลย
เอาไฟ
เพื่อนรักคิวก่อนดิเดี๋ยวกูเป็นพิธีกรก่อน
ไปมาเพื่อนเนี่ยมาเพื่อนเนี่ย
อ่ะฮอกกูแล้ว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 
กูเห็นไปเละ
อ้าว มึงกดจริงอยู่วะ เพื่อนมันหนึ่งกูแล้ว
แม่งหมดเวลาพอดี
อ้าว มึงจับโทรศัพท์ไปดิ
ตัดเบิร์ดเองถึงแล้วถึงแล้วขึ้นหิน
สวัสดีครับตอนนี้นะครับอยู่กับเพื่อนประมาณม.6/4 ม.6/3นะครับอยู่กับเพื่อนตงเพื่อนอาร์ต เพื่อนอะไรบ้างไล่ชื่อผู้จักไม่ได้เพื่อนท็อป เพื่อนตั้มนะครับกำลังนั่งกีตาร์มึงเอากล้องมามองกูก่อนครับอย่าเพิ่งหันไปกูกำลังคุยอยู่ ตอนนี้กำลังกินกันเมาๆนะครับหมดไปประมาณ 2-3 ลังแล้วแล้วก็มีเหล้ามึงอย่าเพิ่งยกครับเอาไว้ก่อน สองกูก่อน
ไม่
ฮัลโหล ตอนนี้มึงเอาหน้ากูไม่ต้องเอานั่น ตอนนี้เรากำลังกินบรรยากาศเย็นๆนะครับแบบว่าลมหนาวกำลังจะมาแบบ กินอยู่ คนถ่ายนะครับต้องให้เครดิตด้วยเป็นต่องนะครับต่องรูปหนึ่ง ต้องบอกไว้ก่อน อ้าวกูมีคำพูดแล้ว
ใจของเรา ทำไมมันเหงาไปหมด ทำไม
เพื่อนตอนเห็นหน้าตาประมันเลยมึงนี่